นี่อันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างอย่างหนึ่งว่าความเป็นตัวเองซึ่ง แต่ละซิงเกิลของแต่ละซีซั่นของแต่ละคนนะฮะก็จะได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบอย่างเราออฟก็ชอบลูกทุ่งเขาได้มาเต็มๆ
นี่เมื่อก่อนสงกรานต์ฉันไม่รู้จะไปเล่นกับใครฉันชวนมันไปเล่นกันสองคนนะ
ที่ไหนฮะ
RCA
จริงป่ะครับ
ไป
ไม่ได้สาดกันไหมได้
ก็แหละก็ไปบุก RCA กับมันใส่หมวกไปเล่นกันนะยอมเนาะ
คือเป็นครั้งแรกที่เป็นการเล่นน้ำครั้งแรกที่แบบว่าคนเยอะมากปกติเนี่ยออฟจะเล่นน้ำต่างจังหวัดไงฮะแล้ววันนั้นพอดีเพิ่งรู้จักกับพี่มดดำมดดำชวนไป RCA
ไปกันแต่ <laughs> กูอยากไปมากอีตุ้ย แล้วกูก็เรียกทุกคนหมดไปกันเยอะมาก
เดี๋ยวก่อนรายการที่มันพูดกูมึงได้เลยครับเดี๋ยวผม
ยังไม่มีเซ็นเซอร์ ยังไม่มีเซ็นเซอร์
อีตุ้ยเถินนิดนึงเถินนิดนึง
คือฉันอยากไปมากแบบฉันก็ไม่จะไปอีออฟ เดี๋ยวเรียกทุกคนมาเรียกมาเยอะมากเลยเนาะไปกันหมดเลยฉันแบบว่าเรียกทุกคนแบบว่าที่อยู่ในวงการบันเทิงมาหมดเลยให้ไปเล่นน้ำเป็นเพื่อนฉันที่ RCA กลัวไม่มีใครเล่นด้วยอะไรเงี้ยทีนี้เสร็จแล้วจะเห็นอย่างนี้สาวๆติดมันเยอะมากนะเว้ย มันแบบว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ผู้หญิงติดมันเยอะแต่แบบว่า
พอดีช่วงนั้นมีซิกแพคโอ้โห สาวๆแบบ
จริง
ๆทำไมแล้วแกถอดเสื้อเล่นน้ำ
ใช่ขึ้นไปบนหอคอยครับหอคอยแล้วก็ฉีดน้ำลงมา
เล่นไล่เพชรจ้าลงมา แล้วก็ไอ้ออฟไปไล่มันลงมากูจะขึ้นไปเล่นสนุกมากแบบว่าไปแบบไปกับดาราคนอื่นคนอื่นไม่ค่อยมีชะนีติดนะของมันชะนีติดเยอะนะ
วิ่งมา
อีตุ้ยจริงๆอ่ะกลับมาที่คอนเสิร์ตครั้งนี้
กลับมาตุ้ยมาตุ้ยมา ออฟนี่ยกมาแล้วและของตุ้ยเนี่ยคือตุ้ยก็จะมีซิงเกิลของตุ้ย
ใช่
ช้าเร็วเหมือนกัน
ของผมก็จะได้ทำอะไรที่ชัดเจนมากกว่าเดิมว่าตอนที่สมัยอกหักไม่ว่าตอนเจอพี่ใหม่ๆจำได้ไหม อันนั้นคือยังโนเกียอยู่เขาให้ทำอะไรก็ทำแต่ตอนนี้เราเริ่มทำอะไรเป็นตัวเองแล้วซึ่งแต่ละคนก็จะมีแนวเพลงของตัวเองอย่าง พี่วิทย์นี่ก็มาแนวแดนซ์ R&B
ใช่ครับ
นะฮะ
ไวเลตมึงตกหาลวนลามอีก
ครับผมแล้วก็อย่างใครกัน
ซานี้
นี่เป็นสไตลิสต์ร็อกเขาจะอารมณ์แบบพ็อปเยอะๆ
ไม่ใช่ costume ร็อกเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ costume ร็อก
เจ้าของไม่มาไม่หา
ซานี้
ซึ่งน้องเองก็ได้มีส่วนร่วมแต่งทำนองเองด้วยอะไรด้วยนะฮะหรืออย่างกับนัททิวก็จะเป็นภาคต่อจากรู้ไหมตอนเพลงแรกที่เขาดังๆนะฮะถ้าอย่างนัทศักดาธรนี่เพลงเขากำลังดังเลยตอนนี้
เพลงอะไร
เพลงไม่มีพรุ่งนี้
ร้องได้ไหมร้องได้ไหมร้องได้ไหม
ไม่มีพรุ่งนี้ สองเรา
ไอ้มันตอนขายของจริงๆ
รออยู่ไม่มีพรุ่งนี้
ไอ้บ้าทำเพลงเขาเสียดำน้ำ
เพลงไอ้ตุ้ยร้องไงเพลงไอ้ตุ้ย
เพลงผมเหรอ
อ่ะซียูตุ้ยจัดไปหนึ่งเพลงจัดไปหนึ่งดอก ตุ้ยจัดไป
ไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นตุ๊ด
เพื่อนเล่นมึงเหรอไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นตุ๊ดอีบ้า
เพลงผม
มึงเพลงอ่ะถ้ามึงมึงร้องแล้วมึงไม่ได้ออกเทปจะตบหน้ามึงไงเนี่ยอีตุ้ยอีบ้า
เป็นเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่พี่แมวทำให้ผม
ใครแมวอะไร
ไม่ใช่เพลงนี้เพลงนี้ผมร้องเล่น
เพลงอะไรแมวไม่ได้เป็นตุ๊ดเดี๋ยวมึงถ้ามึงไม่รับแล้วมึงไม่ได้ออกนะกูบุกไปด่ามึงถึงตึกมึงเลยเดี๋ยวก่อนอีตุ้ย
ให้เราสนิทกันนี่เหรอเดี๋ยวพาไปเล่นสงกรานต์
ไม่ได้เป็นตุ๊ดอีบ้า
นี่ไงนี่
เนี่ย
Tui Kiatkamol มาแล้ว
อย่ารักฉันเลยพี่
นี่เพลงก็ดัง
นะฮะซึ่งก็เป็นเพลงอารมณ์แบบว่าแนวประมาณว่าบางทีคนเรารักกันมากๆซะจนบางทีมีเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้เรารักกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ปล่อยมาได้สักพักนึงแล้ว
แล้วพอ feedback เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็โอเคครับเรื่อยๆครับเพราะว่าจะเอาเพลงมาฝากที่เปิดอยู่
เอามาสิ
เพราะว่ามันยังไม่ค่อยกระดึบเท่าไหร่
ยังไม่กระดึบ
อันนี้คือบอกกันตามตรงเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่านอกจากไอ้สามมิติของคุณแล้วเนี่ยไอ้คอนเสิร์ตคุณที่แบบจะมีสามมิติมิเตอร์เนี่ยความพิเศษในคอนเสิร์ตนี้เป็นการรวมตัวกันของ The Winner 6 คน
ถูกต้องครับ
แล้วบ้านขายกันไปหมดยังฮะบ้านที่ได้รับรางวัลนะไอ้ตุ้ยขายไปแล้วไอ้ตุ้ยขายแล้ว
ใช่
พี่อ๊อฟขายแล้วเหรอ
ขายกันหมดแล้ว
อ๋อเหรอพี่อ๊อฟขาย
แถวนั้นกำลังเจริญ
คือไม่ใช่ว่าบ้านเขาไม่ดีนะไม่ใช่ว่าบ้านเขาไม่ดีแต่คือด้วยความที่แบบบางทีเราทำงานเราต้องการทำที่แบบทำงานที่แบบว่าโอเคแบบ
แล้วรถมึงขายยังรถขายยัง
รถเหรอฮะพี่จะให้ผมขายหมดเลยได้ไงล่ะไม่ขายผมยังมีอยู่
เหรอ
ครับผม
ก็คือขายบ้านกันหมดแล้วใช่ไหม
ขายบ้านกิน
มันเป็นประเด็นได้ไงวะพี่
จะมาบอกทำไมเนี่ยฮะ
อีตุ้ยขายตอนแรกอีออฟยังขายไอ้วิทย์ขายได้ยัง
พี่วิทย์อยู่
วิทย์อยู่
อยู่ข้างๆบ้านออฟตรงนั้นแหละ
วิทย์อยู่วิทย์อยู่ก็ออฟขายให้วิทย์ไง
ขายต่อกัน
แรกเนี่ยวิทย์ขายกินหมดแล้ว
นี่
ที่สองเนี่ยวิทย์
ตอนนี้ความพิเศษในคอนเสิร์ตที่นอกจากจะมารวมตัวกัน6คนความพิเศษคืออะไร
นี่แหละประเด็นพี่นอกเหนือจาก
มึงไม่ต้องร้องเพลงแล้วนะพอก่อนนะเดี๋ยวร้องเพลงขึ้นมาอีกกูเหนื่อย
เดี๋ยวเปิดให้ไม่ได้เดี๋ยวเปิด
เอามาหรือเปล่าเอามาป่ะ
มาเดี๋ยวเขาไป
เอามาก็เอามาเปิดเลยเอามาให้ PR มาเปิดมาเอามาเปิดอ่ะ
นั่นแหละอ่ะนอกจากพวกเราจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองได้ทำเพลงที่พวกเราชอบแล้วโชว์ในครั้งนี้พวกเรายังมีส่วนร่วมด้วย
ยังไง
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลง
ครับ
รูปแบบการโชว์
ครับ
หรือแม้กระทั่ง guest นะ
ทั้งคุณมี guest ด้วยเหรอ
ทั้งใน
คนแล้วคุณยังมี guest อีกเหรอ
ทั้งในค่ายและนอกค่ายด้วยนะพี่นะ
จริงเหรอ
อันนี้ขอบอก
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
เอาในค่ายก่อนดีกว่าออฟในค่าย
ในค่าย
ในค่ายเนี่ย
มี
พัชชา
แล้วก็
ไอ้บอย
G2G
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 นะฮะใครวันทูทีโซนัทมีต้นมีตีนะอันนี้คือในค่ายฮะแต่ถ้านอกค่ายเนี่ย
นอกค่าย
นะฮะจะมีพี่นัทมีเลีย
ใช่ครับ
นะฮะ
เฮ้ยแล้วมีเลียขึ้นเหรอ
มา
จริงป่ะ
ทำเป็นเล่นไป
ไป guest ให้กับเราด้วยเป็นเกียรติมาก
ถ้าจะให้มันหน่อยสิงห์เหนือเสือใต้
อ๋อจะเป็นแบบร็อกล่ะ
ฮะตอนนี้พี่แมวจิรศักดิ์เลย produce ผมเอง
อ๋อจิรศักดิ์
พี่แมว produce ให้ produce ให้
ใช่ครับแล้วก็
แล้วลิขสิทธิ์ไปจ่ายเงินเขากันเลยงานแบบศิลปินแกรมมี่กันมาเยอะ
เดี๋ยวผมโทรเรียกพี่โอมาให้คุยกับพี่สายตรงแล้วกันผมไม่รู้
เรียกศิลปินแกรมมี่มาเยอะลิขสิทธิ์มึงจ่ายกันหรือยัง
ยังมีอีก
ใครคนนั้น
ก็ทางฝั่งลูกทุ่งก็จะมีที่คนรู้จักแน่นอนพี่เอชัยยามิชัย
เฮ้ยมาด้วยเหรอ
เป็นไง
หรอ
ชนกัน
อ๋อเหรอ
ได้เจอกัน
ชน
ประมาณนั้นฮะซึ่งก็
เอกชัยศรีวิชัยด้วยไหมเอกชัยศรีวิชัย
ไม่มามา
ไม่
เอกชัยศรีวิชัยมา
ถ้าเกิดแล้วไม่แล้วถ้าเกิดผมเชิญตัวพี่ยังจะทันไหมผมจะให้ชวนพี่ไปร้องเพลงไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นตุ๊ดด้วยกัน
ถ้าผม
ไปป่ะไปกับผมอ่ะเอ้ย
อยากฟัง
คอนเสิร์ตไม่ได้เล็กๆนะเว้ยพี่มด
นี่แบบพี่มดดำร้อง I Will Survive อีกรอบ
มึงพอแล้วกูไม่เล่นคอนเสิร์ตของมึงอีกแล้ว
อะไรนะ
มึงพอแล้ว
ฮะ
เป๊ปซี่ป่ะ
เอทาม
เอทามไง
เอทามแม่
กูไม่เอาหลังจากนั้นมึงดูมึงจะหลอกล่อขึ้นเวทีกูไม่ขึ้น ปีหน้า
ประทับใจไหม
ปีหน้าพี่ชอตจะจัดคอนเสิร์ตให้กูแล้ว
เออ
เดวี่เดวี่
เดวี่ไง
เมื่อเช้าพูดไปแล้ว
ใช่ใช่เดวี่ไงกระเทยเทอร์โบ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆจริงๆจริงๆ
จะมีปีหน้า
รวมกันมัมลาโคนิก
มัมลาโคนิกกับกูจะ
คนดีๆทั้งนั้นอ่ะมัมลาโคนิกเงี้ยมดดำอย่างเงี้ย มาหมดมาหมดชุดใหญ่
มาชุดใหญ่เลยปีหน้า
ชุดใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวถามต่อถึงเทคนิคดีกว่านะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราเบรกก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาถามว่าไอ้จริงไอ้ 3D เนี่ยคนจะไปดูเนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วจะแบบมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเบรกก่อนครับป่ะ